Feel Japan. Welcome to Kagawa. The smallest prefecture makes you the happiest.
ครับและตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่ท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ ซึ่งเราจะเดินทางไปเกาะโชโดชิมะนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยมีเสาอยากรู้ใช่ไหมครับว่าคือเสาอะไรที่เป็นส่วนหนึ่งของ artist นะครับที่มาสร้างผลงานประดับอยู่ทั่วเมืองคางาวะ เดี๋ยวไปที่โชโดชิมะเราก็จะมีงานศิลปะให้ดูเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นที่เกาะ Naoshima นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเกาะโชโดชิมะกันนะครับ ด้วยเรือ Only Fly เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแต่วันนี้พิเศษหน่อยเราจะเอารถคันนี้ไปด้วยขึ้นเฟอร์รี่ครับ วันนี้เราก็มาอยู่บนเรือเฟอร์รี่แล้วนะครับ พร้อมจะออกเดินทางไปเกาะโชโดชิมะครับ ไปบนเรือเฟอร์รี่นะครับ นี่อยู่บนเรือเฟอร์รี่นะ ผมเน้นอีกทีนะ อยู่บนเรือเฟอร์รี่ เรามีร้านค้าเล็กๆ มีเกมให้เล่น มีห้องนั่ง มีโซนต่างๆ ถ้าคุณอยากได้ VIP หน่อยก็ไปด้านหน้าเรือนะครับ เพลิดเพลินใน1 ชั่วโมง ห้องให้เด็กๆเล่น เรากำลังจะไปจุดชมวิวกันนะครับ เราจะขึ้นกระเช้าขึ้นไปด้วยระยะทาง 295 เมตรนะครับ ซึ่งเราจะเห็นวิวทิวทัศน์ของเกาะโชโดชิมะได้อย่างสวยงามครับ ตรงนี้นะครับ ต้นไม้จะเป็นสีเขียวสบายตานะครับ แต่พอสักช่วงประมาณตุลาพฤศจิกานะครับแถวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงหมดเลย ข้างหลังผมนี่ก็เป็นที่ขายตั๋วนะครับ ที่เราจะขึ้นรถกระเช้าขึ้นไปนะครับ ก็มี2ราคาด้วยกันนะครับ เที่ยวเดียว 750 เยนนะครับ ไปกลับ 1,350 เยน นี่คือราคาของผู้ใหญ่นะครับสำหรับเด็กเนี่ย 380 เยน ไปกลับ 680 เยนนะครับ อันนี้ได้ เด็กตั้งแต่ เด็กๆไปจนถึงประมาณอายุสัก 12 ขวบครับ นี่ครับ รถกระเช้าของเรานะครับ ที่จะนำเราขึ้นไปสู่จุดชมวิวข้างบน 295 เมตรครับ นี่คือภายในรถ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไป จุดชมวิวกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมจุดชมวิวนะครับ ซึ่งคราวที่แล้วมาแล้วด้วยอากาศมันปิดก็เลยมองไม่เห็นวิว แต่วันนี้อากาศเปิดครับ
はい、サービス。チョコレート、オリーブナッツ。はい。はい、どうぞ。はい、オリーブナッツチョコレート。
อากาศดีมากๆครับ คุณจะไม่สามารถเจออากาศนี้ได้ตามเมืองใหญ่ๆนะครับ โตเกียวนี่หมดสิทธิ์ และนี่ก็คือ จุดชมวิวนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดชมวิว1ใน3ที่ชมจากบนเขาลงไปมองเมืองเนี่ย สวยที่สุดในญี่ปุ่นนะครับ
はい。山桜です。葉が先に咲いて、その後白い。
หลังจากเราชมวิวแล้วนะครับ จุดนี้มีอะไรน่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ แผ่นดินที่เราปั้นขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นการเสี่ยงทายโชค เดี๋ยวเราจะไปล่อนกันตรงนู้น เดี๋ยวเขาจะมีจุดนะครับ เป็นโค้งโค้งให้เราล่อนผ่านช่อง ดูนะครับว่าใครจะโชคดีบ้าง ไปครับ มาถึงแล้วนะครับ มองนั่นนะครับ นั่นคือห่วงที่เราจะต้อง ปาเจ้าสิ่งนี้ให้รอดให้ได้ ลองดูนะครับ ลม คำนวณทิศทางลมก่อนนะฮะ ยอด โอ้โห ง่ายง่าย ไกลแล้วครับไกลแล้วครับไกลแล้วครับ Shopping time ครับ ที่นี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ olive ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นพวกสำหรับสาวๆนะครับ บำรุงผิว น้ำมันมะกอกที่นี่ ดีจริงๆครับ คราวที่แล้วได้เอาไปทำอาหาร อร่อย